แล้วมาดูจังหวะนี้เบิ้ลเข้ากลางมาที่เปเล่ไหลออกมาที่เอโต้แล้วปั่นนิ่มนิ่ม แล้วมาดูจังหวะต่อมาเบิ้ลมาที่เปเล่หนึ่งสองแล้วชิปมาโขกมาที่คาร์ลอสแล้วไหลต่อมาที่เปเล่มีความเร็วแล้วปาดมาที่พาที่นี่ปาดนิ่มนิ่ม แล้วมาดูอีกหนึ่งจังหวะสวนกลับเร็วแล้วเบิ้ลหนึ่งทีสองทีแล้วหลุดเลยครับแบบนี้ไม่ทันแน่นอนแล้วหลอกไปหนึ่งทีแล้วหักมาแล้วปั่นนิ่มนิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO และวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนแต่งแผนบวกจัดทีม สี่ สอง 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 นะเป็นสไตล์การโต้กลับด้วยบอลยาวนะทุกคน Long Ball Counter นั่นเองนะก็จะมีหน้าสองตัวเป็น เอส เอส ตัวหนึ่งแล้วก็ ซี เอฟ นะทุกคนมันก็จะยืนแบบแปลกๆนิดนึงนะผมจะไม่ได้เอา ซี เอฟ ยืนคู่กันนะทุกคนเพราะว่าจะเอา เอส เอส เป็นตัวหลอกนะเอาไว้เวลาเราจะแทงบอลนะทุกคนแล้วไปดูวิธีการแต่งแผนนี้กันได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะปิด link up ให้ทุกคนดูก่อนนะมันจะได้แบบเห็นเส้นชัดๆนะทุกคนเวลาทุกคนแคปหน้าจอไปแล้วแล้วก็ไปแต่งตามกันได้เลยนะก็จะประมาณนี้นะทุกคนไปเลือกแผนอะไรมาก็ได้นะแล้วก็มาปรับตามนี้ได้เลยนะก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวส่วนวิธีการจัดทีมผมก็จะใช้เหมือนเดิมเลยคู่เซนเตอร์เป็นจอมทำลายแล้วก็ตัวปั้นเกมนะเป็นบิวอัพแบบนี้เลยนะทุกคนแล้วส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะเป็นตัวรับตัวหนึ่งแล้วก็ตัวรุกตัวหนึ่งแบบนี้เลยนะก็จะมีตูรามเป็นตัวรับแบบนี้แล้วก็มีคาร์ลอสเป็นตัวรุกอีกหนึ่งตัวนะทุกคนแต่ถ้าใครอยากได้เกมรับแน่นๆก็เอาเป็นตัวรับทั้งสองข้างเลยก็ได้นะทุกคนแล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ สองตัวผมก็จะใช้เป็นผู้ประสานการบุกตัวหนึ่งแบบนี้ orchestrator แล้วก็สมอแดนกลาง anchoring อีกตัวหนึ่งแบบนี้เลยนะทุกคนส่วน เอ็ม เอฟ ที่ผมใช้ตัวแรกเลยก็คือลิโอเนลเมสซี่นะแต่ว่ามันจะเป็น off style นะทุกคนตัวนี้นะก็ถ้าใครไม่มีเมสซี่ตัวนี้ก็เอาเป็น hole player มาเล่นก็ได้นะทุกคน ดี เอ็ม เอฟ นะเดี๋ยวอีกตัวผมก็จะใช้เป็น hole player นะตัววิ่งสอดแบบนี้เลยแล้ว เอส เอส ผมก็จะใช้เป็น hole player เหมือนกันหรือว่าทุกคนจะเอาเป็น Deep Lying Forward เป็นหน้าต่ำก็ได้นะผมก็จะเอาสลับกันกับเปเล่นะทุกคนประมาณนี้เลยถ้าใครไม่มีเมสซี่ก็เอา hole player มาเป็นสามตัวนี้เลยก็ได้นะทุกคนแล้วก็ ซี เอฟ ก็แนะนำให้เป็นนักล่าดักยิง Goal Poacher นะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยส่วนวิธีการตั้งค่า Individual ผมก็จะไม่ได้ตั้งอะไรมากเลยนะก็จะตั้งบุกให้ลิโอเนลเมสซี่อย่างเดียวเลยนะแล้วก็ค่อยไปดูกันในหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนะว่าเราจะตั้งยังไงกันบ้างนะก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับมาทุกคนค้นหาเจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็มาดูทีมฝั่งตรงข้ามกันก่อนนะทุกคนว่าจะโหดหรือเปล่าอือหือโหดใช้ได้เลยนะทุกคนแล้ววิธีการตั้งผมก็จะตั้งเอาแบบหน้างานอย่างเดียวเลยนะทุกคนเอาเป็นบวกให้ลุดกุลิตก็แล้วกันนะแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะเน้นเกมรุกเป็นหลักเลยนะทุกคนแล้วก็ดับแค่ ซี เอฟ สองตัวของเขาไว้ประมาณนี้นะไม่ต้องเอาแบบประกบตัวติดเลยนะทุกคนเอาแค่แบบบีบพื้นที่ไม่ให้ ซี เอฟ สองตัวแบบเล่นง่ายๆก็พอแล้วนะทุกคนก็มาดูกันเลยว่าแผนนี้จะมีทีเด็ดอะไรบ้างนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนดูเลยก็มาดูกันเลยดูจังหวะนี้ไหลออกมาให้รูนี่แล้ว fake shot หลอกไปสวยๆแล้วซัดก่อนเลยยังชนแล้วก็ซ้ำโอ้โหยังไม่ได้ว่ะทุกคน ก็มาไม่เป็นไรลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งก็ใช้สูตรเปิดพุ่งๆเหมือนเดิมเลยทุกคนคาร์ลอสเปิดมาจังหวะนี้ก็โขกก็ยังไม่ได้เบิร์นมาหนึ่ง สองแล้วจังหวะนี้ก็เรียบร้อยเลยทุกคนเม็ดแรก มาทุกคนตอนนี้เราก็ได้นำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะแผนนี้เวลาเล่นเกมรุกนะทุกคนผมแนะนำให้แบบยัดให้ตัว เอส เอส นะมันก็จะได้ดึงแบบเซนเตอร์ขึ้นมาตัวหนึ่งเวลาเราจะแทงแบบนี้มันจะหลุดได้ง่ายมากนะทุกคนแล้วดูจังหวะนี้เห็นไหมได้หลุดอีกครั้งหนึ่งแล้วทุกคนแล้วแต่ยาวไปนิดนึงแต่ก็ยังได้ซ้ำอยู่โอ้โห ก็เรียบร้อยอีกแล้วทุกคนก็นำสองประตูต่อศูนย์แล้วนะตอนนี้นะ เวลาเราจะเล่นเกมรุกผมก็แนะนำให้ทุกคนยัดให้ เอส เอส ก่อนนะครั้งหนึ่งนะแล้วก็ค่อยหาจังหวะแทงนะทุกคนมันจะหลุดได้ดีมากๆเพราะว่ามันจะดึงเซนเตอร์มาตัวหนึ่งนะแล้วก็ปล่อยให้ ซี เอฟ ของเราได้มีช่องพื้นที่ในการวิ่งนะทุกคนก็จะดีมากๆแล้วดูจังหวะนี้ลองแทงตัดหลังโอ้โหไปอีกแล้วทุกคนแล้วปาดมาก็ยังโดนมัลดินี่ดักไว้ได้แล้วโขกไว้จังหวะนี้ก็ออกข้างไป มาทุกคนผมจะทุ่มแรงๆให้ลิโอเนลเมสซี่วิ่งแล้วมันวิ่งเข้ามาหาเราก่อนก็เสียบอลเปล่าๆเลยทุกคน แล้วยังไงไหลมาที่จูดเข้ามาที่ชไนเดอร์ไหลมาที่จูดเบลลิงแฮม double touch ครั้งหนึ่งแล้วใส่ก้อยออกมาที่โอลิเซ่แล้วจังหวะนี้หลอกเข้ามาแล้วโดนชนไว้ก็ไม่ฟาวด้วยนะทุกคนแล้วลิโอเนลเมสซี่เบิ้ลยาวๆออกมาที่รุดกุลิต ส่งไม่ดีว่ะจังหวะนี้เรารีบไปหน่อยนะ แล้วยังไงออกมาที่แฝงไรกาดชิปมาก็ยังไงกุกขิกไปมาแต่ก็ยังดักได้อยู่ออกมาที่ลิโอเนลเมสซี่เบิ้ลหนึ่งสองให้กับรูนี่ชิปมาที่เอ็มปัปปี้แล้วหลุดแล้วครับแบบนี้ก็ยิงโอ้โหเสียบโดนเฉยเลยทุกคนเอ็มปัปเป้ของเราจะได้แบบยิงแล้วนะเมื่อกี้นะแต่ก็อย่างดีที่เขาเสียบไว้ได้นะทุกคนก็ไม่โดนเม็ดที่สามนะแต่ว่าเราก็ตามหาเม็ดที่สามกันต่อนะทุกคนแล้วโยนมาจังหวะนี้เนต้าโขกไว้ได้ แล้วไหลเข้ากลางมาที่จูดอีกครั้งหนึ่ง จูดทำไงไหลมาแบบนี้ตุลามบอกสบายแล้วเบิ้ลคืนหนึ่งทีก็ยังไม่ได้ ไหลมาที่หลุยส์ซัวเรสเบิ้ลเข้ามาคุกคิกไปมาแล้วออกมาเราส่งบอลไม่ดีเลยว่ะทุกคนจังหวะนี้ไหลมาที่จูดอีกครั้งหนึ่งแล้วคืนมาแบบนี้โดนดักได้แล้วเป๊ปเบิ้ลออกมาหนึ่งสองแล้วแทงลองดูไม่น่าแทงแบบนี้เลยทุกคน น่าจะแบบ run and chip ดีกว่านะจังหวะเมื่อกี้นะ แล้วดูจังหวะนี้ จะโดนไหมแล้วโขกเคลียร์ไปก่อน อย่างดีที่เซนเตอร์เราตัวสูงนะทุกคนลีโอนะ แล้วเปิดมาจังหวะนี้โขกมาที่โรเบโตคาร์ลอสเบิร์นกับกุลิตหนึ่งสองแล้วรอเพื่อนเติมแล้วไหลออกมาที่รุดกุลิตแล้วไหลมาที่ลูนี่พลิกหนึ่งทีแล้วยิงแต่ก็ยังซ้ำไว้ได้โอ้โห เม็ดที่สามมาแล้วทุกคนยังไม่จบครึ่งเวลาแรกเลยนะเราได้มาสามประตูแล้วนะก็น่าจะมีสกอร์บวกเพิ่มนะทุกคนในครึ่งเวลาหลังแต่ว่าจังหวะนี้จูดยังไงจูดมองแล้วคึงแล้วชิปมาจังหวะนี้ถึงด้วยแล้วเรียบร้อยเลยทุกคนโอ้โหโคตรสวยจังหวะนี้นะ ดึงดึงคึงแล้วยกนะเมื่อกี้นะผมไม่นึกว่ามันจะหลุดนะเราโขกไม่โดนด้วยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยเวลาก็จะหมดแล้วนะในครึ่งเวลาแรกแล้วหนึ่งสองกับลูนี่แล้วลูนี่ปาดมายิงด้วยซ้ายแต่ก็ยังซ้ำก็โห ยังติดเซฟอยู่ทุกคนเซฟสำคัญก่อนหมดครึ่งเวลาแรกนะก็นำอยู่สามประตูต่อหนึ่งนะทุกคนเราก็มาเปลี่ยนกองหน้าความเร็วเข้าไปอีกหนึ่งตัวทุกคนแบบนี้ก็มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อผมแนะนำให้ใช้กองหน้าที่มีความเร็วจัดๆนะทุกคนก็จะดีมากๆเลยนะแผนนี้นะ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ยังไงเบิร์นออกมาที่โอลิเซ่ไหลคืนมาที่ชไนเดอร์ชไนเดอร์ม้วนยังไง จะส่งไหมจะเลี้ยงเล่นหรือเปล่าเวลาหมดนะเฮ้ยแล้ว fake shot หลอกมาก็โดนชนก็ออกข้างไปก่อนเป๊ปเราก็ประกบตัวไว้ก่อนนะทุกคนไม่ต้องให้เขาเล่นง่ายนะแล้วค่อยหาจังหวะสวนแบบนี้นะทุกคนแตะหนึ่งทีแล้วแทงเลยโอ้โหดูดีแล้วทุกคนไปแล้วเอโต้แล้ว fake shot เข้าซ้ายแล้วยิงนิ่มนิ่มโอ้โห โคตรง่ายเลยทุกคนจังหวะนี้เห็นไหมทุกคนเวลามันจะลุกแบบนี้เวลาเราตัดบอลได้แล้วก็ต้องยัดให้เอเดสก่อนแล้วก็แทงแบบนี้มันจะหลุดได้ง่ายมากนะทุกคน แล้วมาดูจังหวะต่อมาเบิ้ลหนึ่งที แล้วแทงมาเบาไปนิดนึงน่าจะกดแรงๆนะทุกคนมันจะได้แบบหลุดนะก็มาดูกันต่อเลยจังหวะนี้ยังไงดียุบ fake shot หลอกมาแทงมาแบบนี้ก็ยังติดเวียร่าแล้วไหลออกมาที่เปเป้ แล้วก็ดึงนิดนึงนะทุกคนแล้วไหลมาที่รูนี่อีกครั้งหนึ่งแล้วลองแทงลองดูก็ยังไม่ผ่าน ยังไงยังดักได้อยู่ลีโอเนลเมสซี่แล้วชิปมาที่เอโต้ปาดมาก็ยังเซฟไว้ได้อยู่ผมไม่ได้กดยิงนะทุกคนแต่มันเหมือนยิงเลยนะเมื่อกี้เวียร่าถอยกลับด่วนเลยแล้วจังหวะนี้ยังไงไหลเข้ากลางมาที่โอลิเซ่โอลิเซ่หลอกไปสองตัวแล้วถึงจูดด้วยแล้วจูดพลิกขึ้นมาแบบนี้โดนตัดไว้ได้แล้วเราจะสวนแล้วครับลองยกลองดูอืมไม่ใช่ตัวลิงอัพว่ะทุกคนที่เปิดนะถ้าเป็นอีกตัวนะถ้าเป็นเป๊ปนะผมว่าพอดีเลยนะจังหวะเมื่อกี้แต่ก็ยังได้อยู่ถึงไหมลูกุลิตยังไม่ถึงนิดเดียวทุกคน แล้วไหลเข้ากลางมาจังหวะนี้แทงลองดูแล้วเบิ้ลหนึ่งสองจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านมาดินี่ แล้วโมดินี่ไหลมาชไนเดอร์ส่งติด เราก็ยังเก็บกินได้หมดนะทุกคนในเกมรับนะ ก็ถือว่าเกมรับเหนียวแน่นด้วยนะทุกคนแล้วดูจังหวะนี้ดึงลองหนึ่งทีแล้วปั่นโอ้โหช้าไปนิดเดียวนะทุกคน ดึงสวยแล้วนะจังหวะเมื่อกี้แต่ว่าเราไม่ได้ยิงว่ะ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ยังไงเบิ้ลหนึ่งที่แล้วลุยซัวเรสออกมาที่ริมเส้นฝั่งซ้าย แล้วจี้มาจี้มาเขาจะเปิดแน่นอนทุกคนยังแต่ได้อยู่เคลียร์ออกมาก่อน รุดกุดิดโขกไว้เราก็สวนดีทุกคน สวนดีแบบนี้ไปแล้วลูนี่ยังได้อยู่เดี๋ยวแทงออกมาแล้วหลุดแล้วครับ แบบนี้ก็ปาดออกมาที่ลิโอเนลเมสซี่อีกครั้งหนึ่งเมสซี่ double touch มาก็ยังติดเนต้าโอ้โหไม่น่าเล่นเลยว่ะทุกคนแล้วเราจะโดนสวนด้วยไงทุกคนจังหวะนี้ไหลออกมาที่เซจินโยแล้วคืนมาที่โอลิเซ่โอลิเซ่ยังไงยึกยัก fake เข้ามาหนึ่งที่ เราไม่ต้องเข้ามั่วนะทุกคนแล้วก็ดึงหาจังหวะดักไว้ได้ แต่ก็ยังส่งให้เขาอยู่ดีทุกคนก็ดักได้อีกครั้งหนึ่งแล้วสวนสิครับแบบนี้เบิ้ลหนึ่งทีสองทีแล้วหลุดเลยทุกคนเห็นไหมแล้วดูจังหวะนี้ผมว่าโล่งๆเลยจังหวะนี้เรียบโอ้โห ที่เซฟเฉยเลยทุกคนยิงโคตรไม่ดีลูกนี้นะ ผมนึกว่าหายแล้วนะได้หลุดจังหวะเมื่อกี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนเราก็ชนะด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งอยู่นะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ลองเอาไปจัดตามแต่งตามกันดูได้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ